จิ้มจุ่มจิ้มจุ่ม ครับสวัสดีครับ
คันเดียวเนาะ
หนึ่งคันครับ
ค่ะ น้องให้น้องผู้หญิงด้วย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ มันได้สองคู่อ่ะ ตั้ง
อันนี้ยังไม่ใหม่เท่ากับไอ้แบกถังใส่ผ้ามาวันนั้นเลย มาเหรอ
อะไรนะ
อยู่ข้างเหยื่อนี่นะถังขาวๆอ่ะ
อะไรนะ ฟัง
โอ้ยตัน
เตรียมตัวนะครับเตรียมตัว พี่เอ๋ลงมาพี่เอ๋ เอาเตรียมตัวนะครับ3 2 1เริ่ม
เฮ้ย
โอ้โห ไอ้สัสเอ้ย ไม่ติดว่ะ
โอ้ย สองตัวแล้วฮะเฮ้ย อะไรอยู่
ใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบกันนะ
รีบไปไงเจ๊
อื้อหือวืด
ตัวแรกมาแล้วค่ะ ตัวแรก
อื้อหือกินลึกจัง
เป็นคนไม่ไหว ตามดีดีอยู่
Gripper ไม่ได้ออกมา
ผิดกันหนึ่งนี่ ไม่มาที ปะ เออมีรั้วกันไง
ไม่ ไง
จิ้มจุ่มจิ้มจุ่ม
แล้วใกล้ๆจุ่มหน่อย โอ้โหมีคอด้วย
มิดคอเลย เอา gripper ในนี้ เอ้ย gripper อยู่ไหน เอา ตัว
ทำไมนั่น ผมพยายามตกปลาอยู่นะพี่ อ๋อรอบมันลื่นครับเพิ่งล้างมา รอบลื่นล้างมากินเนี่ย
ตัดก่อนตัดก่อน
เฮ้ยเราดูยังหมดเลย
อยู่หลังเด้อดู
เรียบร้อย
อุ้ยดับเลยกู โอ้ เรียกประตู อุ้ย แม่
กลับไหม
โดนมาท้ายบ่อยังไม่เจอตัวเลย
เหยื่อคาวดี
ได้อยู่
โอ้โห
สอง
อะไรวะ
ให้ดูไป
โดนไม่จังวะ
ไปที่อื่นไปแต่ผีจะตกก็เป็นอย่างเงี้ย
แต่เป็ดท้องเลย
ทำให้ดู
มันอยู่นี่3 ที 4 ที ไม่โดนสักทีเลย
ตึ๊กตึ๊ก ตึ๊กตึ๊ก อะไรอ่ะแปลก ตัวที่สาม ไม้เดียวเลย <laughs> ไม้เดียวเลย งงเลย บทมันจะกิน โอ้โหหลุดพอดี ตัวที่สาม
เดินหาจนได้ ตัวที่สาม เดินรอบบ่อเลย
นี่ครับตัวเดิม ตัวที่เคยได้นะครับ หางหนอนสีใส หัว 2.5 นะครับที่นี่น้ำมันลึก นะครับใช้หัว 2.5 ครับมาดูกันนะครับตัวต่อไป เป็นไง จะกินแบบนี้หรือเปล่า ไปลุย ตัวเดิม ปิดกล้องแล้วโดน ปิดกล้องแล้วโดนนะ ปิดกล้องแล้วโดนนะเปิดกล้องไม่โดน นะครับ โอ้มาแล้ว ตัวที่สี่ปลาไม่สวยเท่าไหร่เป็นแผล ตัวที่สี่มาแล้ว <laughs> มีแค่คู่หรือเปล่า
ได้คู่
<laughs> ได้คู่แล้วได้คู่แล้ว
จะมาอีกคู่ไหม มาหลายคู่ก็ได้วะ
<laughs> เดี๋ยวหุ่นขึ้นนะตรงนี้ หุ่นจะขึ้นแล้ว
เอาเลยครับนะ
เผื่อมัน อยากกัดในของน้าเขาบ้าง
ครับเลย
หางหนอน
ครับ โอเค ตัวที่สี่
ปลากินหนอน
<laughs>
เข้าร่มไหม
เรียบร้อยฝนตก
เข้าร่มไหมอยู่นานไหมพี่ ให้เหยียบมาให้เขาเข้า
นะนั่งนี่นะครับ
เอาเลยครับนะ
ฝนตกเรียบร้อย <laughs> น่าจะนาน
งาน
นะครับ โอเค โอ้โหกลับตัวปุ๊บปุ๊บเลย โอ้โหตอนนั้นแป๊บนึง โอ้โหถึงไหม เดี๋ยวนะครับทีหนึ่งอีกทีหนึ่งปึ๊บ โอเคขอบคุณครับ ขอบคุณครับนะ สวิงให้ขอบคุณครับ ตัวที่ห้า ปลาเก๋า หางหนอนเข้ามุม ปากเลย เอาสวิง ไปแล้วนะโทษนะ เดี๋ยวขอดึงปลาหน่อยครับ กลับแล้ว
รวยเลยวันเนี้ย
โอ้โหรอด <laughs> มาแล้ว ถ่ายรูปไปหน่อย ต้องดึง ไป ครับ สรุปนะครับบ่อนิวเคลียร์วันนี้วันซิง นานๆมาทีนะครับนานเลยนะวันซิง ค่าคัน400 บาท150 โลนะครับ ก็ส่วนใหญ่นะครับก็ ตามเช้าเดือดครับ เดือดจัดเลย นะครับ ก็วุ่นวายน้ำเช้าผมได้2 ตัว นะครับแล้วก็มาเก็บได้อีก3สรุป5 ตัว ส่วนตัวคิดว่ากัดดี นะครับสำหรับปลา150 โลครับ ก็ ถ้าเป็น ละแวกนี้ก็จะมีประมาณ3 บ่อเนาะผมก็วิ่งวนอยู่ประมาณ3 บ่อ สรุป ครับนี้ แห้วก็มีนะแห้วก็มี คนได้มากได้น้อยนะครับฝากไป ก็ผมว่า5 ตัว ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ในช่องของTeePlaJiBครับ YouTube ช่องใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวไปที่ไหน ก็ดูกัน ถ้าอยากให้ไปที่ไหน ไปเก็บตกบ่อไหนก็ คอมเมนต์นะครับมาที่ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวจะดู นะครับว่าไปได้หรือเปล่านะครับ สวัสดีครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ